ITZY คำล่าสุดเหมือนไม่ได้ร้องเพลงเลย กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับได้กันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ เหมือนพูดเร็วๆรัวๆแล้วใส่ทำนองเพลงเข้ามาเฉยๆอ่ะอย่างท่อนฮุกมันจะมีท่อนหนึ่งที่ร้องต่อจากท่อน We do it like mafia แล้วก็เด้ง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  ที่ไม่ได้เป็นภาษาคนพูดนะคือดูรู้เลยว่าพยายามทำเหมือนรุ่นพี่อีกตึก feel เหมือนรำปาพัมปาพัมปาพ่อบาลาบาลิงบาบาบูมอะไรแบบเนี้ยมันไม่ใช่ เจ วาย พี ลุงผักควรพักได้แล้วไหม ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่หนึ่งนะได้ตอบกลับว่า ฟังครั้งแรกนึกถึงสไตล์ วาย จี เลย จริงๆก็เหมาะกับ ITZY อยู่นะ แต่รู้สึกว่าถ้าเพิ่มพลังการร้องไปอีกหน่อยจะ cool มากๆ ที่ออกมาเนี่ยเหมือน power ของดนตรีมันมากกว่าคนร้องไปมาก ความเห็นที่สองนะครับผม คนคิดท่าคือใครครับ ตอนนี้ลุงผักติดโควิดหรือเปล่า ปล่อยทั้งให้ลูกน้องไปลอกงานเสื้อมาจากอีกวงเต็มๆ มาเพลงวงพี่แล้ว ล่าสุดทิ้งเอกลักษณ์วงตัวเองไป เอาทั้งคำเอกลักษณ์อีกค่ายกับท่ายิงปืนคล้ายๆกันมาในเพลงเดียวกันเลย มันก็ดูออกกันดีครับ ลุงไหวไหมเนี่ย อีกความคิดเห็นต่อไปนะครับผม ในฐานะคนรอฟังก็ผิดหวังอยู่หน่อยๆเหมือนกัน แต่ของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้อะนะ ค่อยๆปรับปรุงกันไป เท่าที่ดูอยู่ห่างๆคิดว่าลุงผักเนี่ยไม่ค่อยเก่งเรื่อง produce เท่าไหร่นะ เหมือนแกจะตบเด็กให้เข้ากับเพลงที่แกแต่ง แทนที่จะแต่งเพลงให้เข้ากับเด็กและนั่นแหละ character ของแต่ละคนเลยหายไป เพราะโดนตบให้เข้ากับรูปแบบที่คิดเอาไว้แล้ว ซึ่งมันตรงกันข้ามกับอีหยางคู่จิ้นของลุง ความเห็นต่อไปนะครับผม ไม่ใช่มิสจีพยายามฟังพยายามเชียร์แล้ว ทุกอย่างดีหมด inner เอ้ยความสวยเอ้ย ความฉากต่างๆ เวอร์วัง แต่ตัวเพลงคำนี้คือ feel มันไม่ได้เลยจริงๆ ฟังรอบแรกงง รอบสองงง รอบสามดีขึ้นแบบยิ้มแห้ง สรุปคิดว่าตัวเพลงไม่เหมาะกับสาวๆอย่างแรง สาวๆแต่ละคนมีของนะ ลุงผักวอนอย่าสกัดดาวรุ่ง เลิกได้แล้วแต่งเพลง produce เอาเครดิตสร้างบารมีตัวเอง คำหน้าแก้ตัวใหม่นะ แอบเชียร์สาวๆอยู่ ความเห็นต่อไปนะครับผม คือตอนเป็นเด็กฝึกอาจจะไม่ได้ฝึกแรปมาหรือเปล่า หรือฝึกแรปแต่อาจจะไม่เน้นมาก flow line มันดูไม่ลื่น อีกอย่างที่เพิ่งคิดได้ คือเมื่อไหร่ท่าเต้นยิงปืนมันจะเลิกฮิต มันใช้กับเพลงดังๆมาหลายเพลงมาก ตั้งแต่เพลงของซอนมีเมื่อ สาม ปีที่แล้ว จนตู่ของแบ็คพิงค์ซึ่งเพลงที่ว่ามันดังมากๆกันหมดเลย มันเป็นเอกลักษณ์ของวงนั้นเพลงนั้นไปแล้ว พอมาใช้ซ้ำมันแบบท่านี้อีกแล้วอะไรแบบเนี้ย อีกความเห็นต่อไปนะครับ ตอนปล่อย teaser ออกมาตั้งหน้าตั้งตารอมาก รู้สึกน่าฟัง เร้าใจ จังหวะมันโดนมาก น่าติดตาม แต่พอเพลงปล่อยออกมาฟังครั้งแรกรู้สึกงงๆ ก็พยายามฟังไปเรื่อยๆ เพราะตอนฟัง Not Shy ก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน คิดในแง่บวกว่าเราฟังครั้งแรกก็งี้แหละ แต่พอฟังไปรู้สึกว่าจังหวะมันดนตรีมันละม้ายคล้ายคลึงกับเฮลิคอปเตอร์ของ ซี แอล ซี หรือเปล่า อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ เขารู้สึกอย่างนั้น รู้สึกว่าดนตรีมันหนักไปไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ จับแนวทางไม่ค่อยได้ รู้สึกแบบมันไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ ติดในใจว่าไม่สนุกเลย แนวเพลงแปลกใหม่มาก เข้าใจว่า girl crush นะ แต่รู้สึกว่ามันเกินไป ไม่ค่อยเข้ากับสาวๆ สาวๆก็ร้องเพลงเพราะกันทั้งวงเลยนะ แต่เพลงนี้ไม่ค่อยได้โชว์เท่าไหร่ ออกจะแรปหนักเกินไป ฟังไปก็รู้สึกแสบแก้วหูไป เลยหยุดฟังค่อยไปฟังใหม่ แต่ก็พยายามฟังเพื่อยอดวิวไปเรื่อยๆแหละ สนับสนุนสาวๆกันต่อไป ผิดหวังกับ comeback ครั้งนี้นิดนึง แต่ไม่เป็นไร comeback ต่อไปแล้วกันเนาะ <laughs> อีกความเห็นต่อไปนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าเพลงก็ดีนะครับ แปลกใหม่ แต่อาจจะแรปไม่สุด ซึ่งคิดว่าสาวๆอาจจะไม่ถนัดแรปกันเท่าไหร่ ชุดฉาก perform ดีหมดนะ สาวๆเต้นแรง inner ดี ส่วนที่ว่าเพลงจะไปทางแนวค่าย วาย จี จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่นะ แต่ลุงเขาคงอยากให้เพลงดูอินเตอร์ ผมฟังแล้วออกไปทางแนว Cardi B ส่วนท่าทางที่ดูไปซ้ำกับบางวง ผมว่าท่าเต้นมันก็มีซ้ำกันบ้างปกติ มันก็แค่เล็กน้อยนะ ลุงผักเขาคงอยากให้คำนี้เพลงไปทางอินเตอร์ เพียงแต่ลุงจับทางเพลงไม่เข้ากับสาวๆเท่านั้นเอง อีกด้านความเห็นต่อไปนะครับผม เพลงนี้แปลกๆสำหรับเราจริง ตอน teaser ท่อนฮุกออกมา จริงๆคาดหวังแล้วว่าเพลงดีแน่เลย พอออกมาเต็มเพลงแล้วแบบฮึอะไรอะที่ผ่านมาเราชอบเพลง ITZY น่าจะเกือบทุกเพลงนะ แต่พอฟังไปหลายรอบเออ เริ่มติดหู ท่อนฮุกหลอนหู ชอบเพิบ inner การเต้นของเราสาว และเราชอบชุดนะ สวยดี แต่อย่างความเห็นบนๆบอกในเรื่องเพลง มันออกไปแนวตั้งใจให้แรปเยอะ แต่เราสาวแรปเหมือนร้องเร็ว เหมือนบ่นๆกันมากกว่า ความเห็นต่อไปแล้วกันนะครับผม มันเป็นเพลงที่แรปเยอะ เปิดมาก็แรปเลยสามคนนยูจิน เยจี ยูน่า ซึ่งเหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่สมบูรณ์น่ะ ในฐานะคนฟังเราขออนุญาตพูดถึงแบ็คพิงค์คือไอ้ตอนที่เราฟังเพลงนี้เนี่ย เรานึกถึงภาพลิซ่า เจนนี่ มาแรปในเพลงนี้ เรานึกถึงภาพการแรปของ วาย จี ซึ่งในความคิดมันทำให้เพลงนี้ฟังดู smooth ขึ้นมาเลย นึกภาพแรปแบบลิซ่ามันดีขึ้นมาเลย แรปของ เจ วาย พี มันไม่เหมือนแรปมันดูตลก ควรหาครูฝึกแรปคนใหม่มาให้นักร้อง ถ้าเอาสามคนที่แรปไปเรียนแรปมาใหม่ ให้มันเหมือนแรปจริงๆ จะดีมากเลย อันนี้คือเพลงดีนะ เพิร์ฟดีมากด้วย เต้นใส่พลังกันเต็มเลย แต่แรปคือเหมือนจะพยายามให้ดู swag ดูเท่ๆ แต่ไอ้ท่อนแรปเนี่ยมันไม่ได้เลยจริงๆ อยากให้ เจ วาย พี ปรับปรุงตรงนี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ